เป็นลูกจ้างเขา บ่ได้มาเป็นเฒ่าแก่ มาเฮ็ดคักแน่มาเฮ็ดคักแน่มึงคักแน่น้อง
สวัสดีค่ะท่านประธานทีมงานเข้มแข็ง ล่าสุด เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานเข้มแข็ง ปวดแขน มื้อวานขายของอยู่เบิดมื้อ ปากบ่ออกแล้วตอนนี้ เมื่อยแอ้แล้
มีความอุ่นเบิดมือ เจ็บแขน
มีความรู้สึกจั่งใดแม่ มาอยู่กับหนู
มีความรู้สึกว่าเมื่อย
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องตะลุโตนลุโตนแม่ข้อย
เมื่อยเมื่อย
ปากบ่ออกแล้ว
ปวดแขนนำ
มือ
บีบข้าวปุ้นหลาย
<laughs> ร้องไห้
อ๋อขอวอนคุณลูกค้า มาก็มาเรื่อยๆนะ อย่าพรึบมาทีเดียวนะคะ คุณแม่ขอร้อง
<laughs>
อ้าวคุณแม่เหนื่อยมากเลย
แม่แม่ต้องสู้นะ แม่เป็นประธานทีมงานเข้มแข็งนะ
ประธานเหนื่อยมาก มีหมอลำบ่มื้อแลงนี่
บ่มีค่ะ
แต่เว้าถึงหมอลำนี่อายเด้
แต่ว่า แต่ว่า อั่น ถึงบ่มีหมอลำหน้าร้านเราก็มีเด้อค่ะ ฮังเลค่ะ
มีหมอลำบ่
บ่มีค่ะ มื้อแลงวัน
ไม่มีหมอลำ
สิบแปดเด้อค่ะ
หาย
สิบแปด สิบแปดสิงหา
ปวดแข้งปวดขาเด้อค่ะ
สิบแปดสิงหาคมนี้เราห้ามพลาดเดะ
ทีมงานเข้มแข็งสาวน้อยเพชรพานทอง เตรียมตัวนะคะวันที่ สิบแปด พบกับคอนเสิร์ต
ค่ะ
เอ บี ตลาดฮังเลนะคะ
ค่ะ
อาสาวน้อยเพชรพานทองนี่แก
อืม
สาวน้อยเพชรพานทองนี่ ไม่ได้ขึ้นเวทีเด้พี่น้อง
ค่ะ เป็นหยังค่ะ
เป็นทีมงานเต้นหน้าห้านอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ ห้ามห้ามห้ามดราม่าห้ามเว้า
เออ
ว่ามาหล่อเลียน
เออ
มาหล่อเลียนอีหยังสาวน้อยเพชรพานทองบ่ได้หล่อเลียนไผเด้อค่ะ
ค่ะ
คอยนี่ซื้อหน่อย
ค่ะ
คอยเป็นประธานทีมงานคอยเป็นประธานกลุ่ม
โอเค ค่ะ
แล้วลูกๆคอยก็เลยเอิ้นเลยตั้งว่าสาวน้อยเพชรพานทอง
เพชรพานทองเป็นหยังคือเขาคือใช้คำว่าเพชรพานทองว่าติ เพราะว่าแม่น้อยอยู่พานทอง
เราอยู่พานทองเราอยู่อำเภอพานทองเด้อค่ะ
<laughs> เราอยู่อำเภอพานทอง
ก็เลยตั้ง
นะคะ ว่า
ชื่อว่าสาวน้อยเพชรพานทอง
สาวน้อยเพชรพานทอง สาวนี่คือสาวนี่เด้อค่ะ สาวน้อยนี่ค่ะ สาวน้อยนี่
จ้า น้อย
<laughs> เลาชื่อน้อยค่ะ
น้อย
สาวน้อยค่ะ
น้อยแต่ซื้อเด้ ใจนี่ใหญ่กว่าองค์
<laughs>
มีหยังแจกลูกกินปึ๊ด
เดี๋ยวท่าเด้เนาะแม่เนาะ
ใส่กุ้งนี่สแม่นขายนะคอยว่าไม่มองไว้เงินดอก
อืม
แล้วขอยบ่ขาย
นี่คือเหตุผลทำไมลูกน้ำถึงย้ายมาอยู่สังกัดนี้ บ่แม่นแต่สาวน้อยเด้พี่น้อง มีฮอดสาวใหญ่สาวทุกสาวค่ะพี่น้อง
มีหอดสาวใจสาวฝ้าย
สาว สาวใจสาวฝ้ายสาวน้ำบ่าวนนท์
บ่าวนนบ่าวน้อยบ่าวชาติ
เออ
ทีมงานเข้มแข็ง
บ่าวผู้
แล้วลูกๆลูกๆทีมงานเข้มแข็งลูกๆกันสาวหน่อยเพชรพันทองเนี่ย
สาว อืม
หญิงแท้ชายแท้นี่จะมีน้อยมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนมากก็สิได้แต่อันเครื่องย่าสาวอันสาวสองสิแหม
จ้ะ จ้ะ
สาวสอง
อืม
หญิงก็ไม่มีหญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชายก็ไม่มีชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน่ารักทุกคนลูกๆทีมงานเข้มแข็ง
ร้อง ไหนๆก็เป็นประธานแล้วร้องเพลงให้ฟังแหน่แม่
เอาเพลงหยังล่ะ
เอาเพลงหยังอะ แม่อยากร้องเพลงหยัง
ขอมาค่ะอยากฟังเพลงหยังขอมาได้เลย
เอาเพลงที่
หมอลำขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ
ฮะ เอาเพลงหยัง เอาเพลง เอาเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์อะค่ะแม่
ประธาน
โอ้ย
ประธานเกิดขึ้นเลย
เพลงหยัง
เอาเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์อ่าแต่แดแดแดแต่แดแดแด
เอาความฝัน
นี่บ่ติดลิขสิทธิ์
มาจอบอยู่หลังหาน
หลังร้าน
แต่ว่าทีมงานของแม่อยู่หน้าเวทีนะความฝันอยู่หลังหานเด้อค่ะแต่ทีมงานอยู่หน้าหานตลอดลำโพงใส่
หลังล้าน ความฝัน ความฝันของคนอื่นอยู่หลังฮ้าน แต่ความฝันทีมงานนี่หน้าฮ้าน
อยู่หน้าหานลำโพงใส่อย่าง
<laughs> ลำโพงซ้ายอย่างเดียว จวดมีแต่ม่วนกับม่วน
ฝนสิตกฟ้าสิห้องบ่มีถอยเสือขี้ตมก็มี
<laughs>
ลูกๆทีมงานนี่บ่มีถอย
แม่นค่ะ มีแต่ม่วนกับเมา ผู้ใดอยากเข้าสังกัดทีมงานนี้คิดดีๆเด้อพี่น้อง
มีแต่เมากับ
ผู้ใดอยากเข้าทีมงานนี้คิดดีๆหนึ่ง
แข็งบ่
แข็งบ่
ข้อข้อข้อแข็งบ่
สอง
สอดแจ้งได้บ่
สอดแจ้งได้บ่
สาม
เต็มร้อยบ่
เต็มร้อยบ่สี่
หมุนอุ้ยปุ้ย
รับได้บ่
รับได้บ่อีหลอเด้อพี่
รับได้บ่
หมุน
คันไผสิเขาทีมงานนี่นี่
อืม
เขาไม่รอให้ยกกินเองนะคะ
ค่ะ
เขากรอกค่ะ
เขาก่อกิน
กรอกอย่างเดียวค่ะ
ห้ามพูดคำว่าเดี๋ยว ไม่มีคำว่าเดี๋ยว
ไม่มีปฏิเสธไม่ได้
ไม่มีคำว่าเดี๋ยว ปฏิเสธห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
คัน เขาทีมงานเข้ม
ไม่ได้
เดี๋ยว
แข็ง
นะคะ
สิบอกว่าลูกน้ำเจอมาแล้วกับตัวเองค่ะ
ถ้ากรอกคนเดียวบ่ไหวสองคนค่ะ
สองคนค่ะเอ้า
เขาจะช่วย
ลูกน้ำเจอมาแล้วมื้อนั้นเพราะว่าหยัง ผู้หนึ่งกอกผู้หนึ่งปิดปาก
กรอกแล้ว ปิดปากปิดจมูกเลยนะคะไม่มี
<laughs>
ห้าม
ทางอ นะ
หยุดห้าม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 
ไม่มีทางจะได้บ้วนทิ้งนะคะ
หยุดห้าม
เพราะฉะนั้นไผที่อยากสิสิขอมาเข้าทีมงานนี่
คิดดีๆเด้อค่ะ
คิดดีๆก่อน
คิดดีๆเด้อแล้วลูกน้ำคิดดีแล้วบ่กะจังว่า
ลูกน้ำคิดดียัง
หลงเข้ามาได้จั่งใดบุนี่พี่น้อง <laughs> เข้ามาแล้วออกบ่ได้
ออกมาแล้วมีแต่เมากับมวน
ก็สไตล์เดียวกันเนาะพี่น้องมักเลาะคือกันเนาะแต่ว่าทีมงานนี่บ่มีครอบครัวเด้อค่ะ ผู้หญิงบ่มีครอบครัวโสดเบิด
เออ เออมีแต่ไม่มี
<laughs>
มีครอบครัวแต่เขาชอบเหมือนกัน
อื มหมายถึงเฮานี่ไหมหมายถึงเฮาสามคนนี่ไหม
ไม่เราก็ต้องรวมทีมงานนั่นแหละลูกๆเรา
อ๋อ
ลูกๆเราน่ะ มันไม่มันไม่มีครอบครัวจริง แต่ว่าพ่อพ่อเขามีแต่เขาก็ไปด้วยกันเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเพิ่นมักหมอลำ
อืม ดีมาก อืมทีมงานนี่ไปทุกคณะ
มื้อนี้เมื่อยเมื่อยเด้พี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าแม่นหมอลำมามื้อแลงนี่ก็คือสิไปก่อนหมู่ล่ะ
<laughs> ว่าแต่มีหมอลำมา on tour นี่บอกเลยว่าเฮาปิด
ฮัลโหลจ้า
อ่ะไปไสอีกแล้วบ่ยายเนี่ย
เว้าแล้วก็ไป
ว่าเลยก็ไปอ่ะไปจักโตบ่ไปไสนี่ยาย
บ้าหอย
ไปหอย โอเคค่ะ
หอยเชอรี่แหม
เอาติไปเอาหอยเด้ออย่าได้ไปเอาอย่างอื่นลองลองเพลงกันพี่หอบเอาความฝัน
ความฝันมา
มากับอยู่หนังฮาน
จอบอยู่หลัง งาน แต่ว่าทีมงาน นั้นต้องอยู่หน้าเวที
บ๊ายบาย อย่าลืมเติมน้ำมันรถนะยาย
บ่มีเงิน
<laughs>